สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปรายการเกษตรมืออาชีพวันนี้ผมตามมา ติดตามการทำนาของคุณบันเทิงสุขประเสริฐอยู่ที่อำเภอบางปะมา
ครับ
จังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้ข้าวคุณบันเทิงได้ทำมาใกล้จะเกี่ยวแล้วนี่อายุข้าวเท่าไหร่แล้วคุณบันเทิง
ประมาณ ก็90 วันแล้วครับ
90 วันแล้วนะข้าวพันธุ์นี้มันเป็นพันธุ์อะไรนะฮะ
เอาก็ข้อ41ครับ
กค41ใช่ไหมฮะเกือบ90 วันแล้ววันนี้กำลังแตะออกรวงมากำลังสวยมากเลยคุณบันเทิง หลังจากได้รับการบรรยายหรือแนะนำจากเกษตรมืออาชีพแล้วเนี่ยมาทำยังไงให้ได้ข้าวออกรวงมาสวยถึงขนาดนี้พอใจไหมกับผลผลิตเนี่ย
ก็พอใจอยู่ตามที่อาจารย์แนะนำมา
อ๋อแล้วพอใจอยู่นะทั้งหมดมีกี่ไร่เนี่ยฮะ
ทั้งหมดนี้22 ไร่ครับ
22 ไร่โอ้โหวันปีนี้ข้าวสวยมากแต่มันมีล้มนิดหน่อยเนื่องจากมีฝนตกมีลมแรงลงมา
ครับมีพายุมีลมนะ
แต่ว่าข้าวโดยรวมๆแล้วใบมันตั้งรวงมันงงนิดหน่อยใช่ไหม
ครับ
สวยไปแล้วเมล็ดเต่งๆเอาแล้วใช้ยังไงใช้อะไรบ้างเราบอกท่านผู้ชมนะใช้ปุ๋ยอะไรใช้จุลินทรีย์อะไรเอาเริ่มต้นใช้ฉีดตอนไหน
ก็ พอข้าวได้1 เดือนก็ใช้สูตรหนึ่งที่อาจารย์
สูตรหนึ่งเนี่ยฮะตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
สูตรหนึ่งอะโกรเทค F1 ครับท่านผู้ชมคือตัวนี้นะฮะคุณบันเทิงฉีดกี่ครั้ง
ครับ ฉีดไปครั้งเดียวแล้วก็พอข้าวเริ่มตั้งตัวฉีดสูตรสองอีกครั้งหนึ่งครับ
อ้าวสูตร 2อีกครั้งหนึ่งตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อะโกรเทค F2 ฉีดสูตร2ไปกี่ครั้ง
ครั้งเดียวครับ
เอาครั้งเดียว <laughs> ครั้งเดียวเอง
ครับ
<laughs> ท่านผู้ชมที่ผมแนะนำให้ฉีด2ครั้งก็ฉีดไปครั้งเดียวเอายังไงต่อ
แล้วก็มาสูตรสามฉีดตอนก็ข้าวท้องใกล้ออกอีกครั้ง
เอานี่อะโกรเทค F3 คุณบันเทิงฉีดไปกี่ครั้ง
สองครั้งฉีด
2 ครั้ง
พอออกหมดเริ่มงวยฉีดอีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อฉีดอีกครั้งหนึ่งสรุปแล้วเนี่ยคุณบันเทิงได้ใช้ปุ๋ยน้ำอะโกรเทคไป สูตร1 1 ครั้ง
ครับ
สูตร2 1 ครั้ง
ครับ
แล้วสูตร F3 อีก2 ครั้ง
ครับ
เท่านั้นเอง
ครับแล้วก็ฉีดจุลินทรีย์
แล้ว อ๋อมีจุลินทรีย์อีกหนึ่งกี่ครั้งเนี่ยจุลินทรีย์
จุลินทรีย์ฉีดไปครั้งเดียวครับต้อง
เนี่ยครับ ฉีดไปครั้งเดียว
ครั้งเดียว
แล้ว1 กล่อง
สองกล่องก็ทั่วแห้งเลย
อ๋อ2 กล่องใช่ไหมนา20 ไร่ใช้2 กล่อง
ครับ
ครับท่านผู้ชมเนี่ยครับคือว่าจุลินทรีย์แอมนะเป็นชีวพันธุ์ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมคุณภาพสูงใช้มาเพื่อจะปรับสภาพดินนะหน้าที่ของมันหลักๆก็คือว่ามันไปย่อยสลายเศษวัชพืชได้เป็นปุ๋ย2มันไปปรับสภาพดินที่มันเป็นกรดเป็นด่างให้เป็นกลาง3มันก็จะ ควบคุมโรคและแมลงตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์และตามคำแนะนำทำเกษตรแบบก้าวหน้าตามหลักวิทยาศาสตร์ที่ผมแนะนำมาจนถึงวันนี้ได้ใช้สารกำจัดศัตรูพืชอะไรไปบ้าง
ก็ ไม่ได้ใช้เลยครับ
ไม่ได้ใช้ทำไมไม่ใช้อ่ะ
ก็มัน พอใช้จุลินทรีย์ไปแล้วมันไม่เป็นก็ไม่รู้จะใช้ก็เลยไม่ใช้
ก็สรุปแล้วจะไปใช้ทำไมในเมื่อมันไม่มีศัตรูพืชรบกวนถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
พืชแข็งแรงไม่มีศัตรูรบกวนเลย ไม่ได้ฉีดเลย
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่ก็คือคุณบันเทิงเองปีที่แล้วหรือขอบที่แล้วก็ได้ใช้มานิดเดียวใช่ไหมฮะก็เริ่มจะ
ปีที่แล้วลองดูใช้ฉีดสูตรสามกะลอนเดียว
ไปหน่อย
ครับ
แล้วก็ได้ข้าว
ครับ
ก็เริ่มจะเห็นผลว่าเอ้ยมันน่าจะดีพอปีนี้คุณบันเทิงก็เริ่มใช้คือ เกือบ 100% แต่ยังไม่ถึง 100% เพราะว่าจริงๆมันจะต้องฉีด5 ครั้งสูตร1 1 ครั้งสูตร2 2 ครั้งสูตร3 3 ครั้งแล้วก็จุลินทรีย์ครั้งหนึ่งตอนเตรียมดินแต่ไม่เป็นไรถึงแม้ว่า step เนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตาม step แต่ว่าคุณบันเทิงได้ใช้ครบ นะปัจจัยที่ให้ทำให้ใช้นี่ครบคือทั้ง2อย่างอย่างแรกก็คือจุลินทรีย์แอมอย่างที่2ก็คือปุ๋ยน้ำอะโกรเทคสูตรมาตรฐานสากลตั้งแต่ F1 ถึง F3 คือใช้ปัจจัยแค่2อย่างเท่านั้นเองตอนนี้ข้าวคุณบันเทิง เหลือกี่วันจะเกี่ยวเนี่ยคุณบันเทิง
95 วันก็เกี่ยวได้ครับ
95 วันตอนนี้90แล้วประมาณ10 กว่าวันเอง
เลยประมาณ5-6 วันเนี้ยเกี่ยวได้ครับ
โอ้ย 5-6 วันเองโอ้โห
รอให้ พายุลูกนี้ออกก็เกี่ยวแล้วครับ
แล้วก็เกี่ยวอะไรใช่ไหม ที่เห็นข้าวออกมาดีใจแล้วก็ คือข้าวออกมาดีแล้วก็ไม่มีศัตรูรบกวนเลยคุณบันเทิงพอใจกับการทำตรงนี้มากไหม
พอใจมากครับพอใจที่เห็นรวงเห็นอะไร
โอ้โห
แต่ว่า ก็ไม่ยังเครียดๆอยู่เกี่ยวกับเรื่องฝนเนี่ยครับกลัวจะล้มนั่นเองครับ
อ๋อ <laughs> โอเคครับแต่ไอ้เรื่องปัจจัยภายนอกเราคุมไม่ได้เอาเป็นว่าปัจจัยที่เราคุมได้เราทำให้ถูกกันแล้วกันใช่ไหม
ถ้า ครับ ครับ
วันนี้มั่นใจว่าจะได้กี่เกียร์เนี่ย20 ปี20 ไร่เนี่ย
ก็คือว่ามันต้องออกนาแน่นอนแต่จะออกเท่าไหร่ก็มันต้องวัดกันตอนเกี่ยวแล้วครับ
หลักครับก็20 อัพเลยนะฮะ
ครับ
โอเคครับท่านผู้ชมนี่ก็คือคลิปสั้นๆที่ผมมาติดตามดูการทำนาของคุณบันเทิงคุณบันเทิงเริ่มปรับแนวคิดเปลี่ยนวิธีทำตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแต่ปีนี้ก็เริ่มจะขยับมาเกือบ 100% แล้วนะวันนี้ก็พอใจมากเกี่ยวกับในการทำนาเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปช่วง ต่อไปนะครับไปเจอกันอีกทีครับ
คัด